คุณกำลังจะได้รู้จักไข่มุกแห่งอันดามัน แบบที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน จังหวัดที่มีทั้งเสน่ห์แห่งทะเล วิถีวัฒนธรรมจีนผสมไทย ประวัติศาสตร์เข้มข้น และรสชาติอาหารที่ลืมไม่ลง วันนี้เราจะพาคุณเดินทางผ่านเวลา เรื่องเล่า ตำนาน และสถานที่จริงในจังหวัดภูเก็ต ไข่มุกอันดามัน งามสะพรั่ง วัฒนธรรมรุ่งเรือง เมืองท่องเที่ยวระดับโลก คำขวัญนี้ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ แต่มันสะท้อนความเป็นภูเก็ตทั้งหมด ไข่มุกอันดามัน เพราะภูเก็ตคือเกาะใหญ่ที่สุดในไทย อยู่กลางทะเลอันดามัน และสวยงามดังไข่มุก งามสะพรั่ง หมายถึงธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ทั้งชายหาด ป่าเขา และทะเล วัฒนธรรมรุ่งเรืองคือรากเหง้าชาวจีนโพ้นทะเล ที่มาตั้งรกรากนานนับร้อยปี และเมืองท่องเที่ยวระดับโลกไม่มีใครเถียง เพราะภูเก็ตคือหนึ่งใน Dream Destination ของนักท่องเที่ยวทั่วโลก คุณเคยได้ยินตำนานสองวีรสตรีแห่งถลางไหม ย้อนกลับไปปีพ.ศ. 2385 ตอนนั้นพม่าบุกมาทางใต้ กองกำลังเกือบจะตีเมืองถลางได้ คือชื่อเก่าของภูเก็ต แต่แล้วหญิงสองคนยืนหยัดเป็นผู้นำในการรบ คุณมุกและคุณจันคือหญิงชาวบ้านธรรมดา แต่กลายเป็นตำนาน พวกเธอแต่งกายเป็นนักรบหญิง รวมกำลังชาวบ้าน ลวงทัพพม่าให้คิดว่ามีกำลังมาก ผลคือพม่าถอยทัพ เสียงกลองรบของชาวบ้านหญิงๆ ดังก้องเหมือนประกาศศักดิ์ศรีว่า แม้จะไม่มีทหาร เรายังมีหัวใจของนักสู้ ตำนานนี้กลายเป็นอนุสาวรีย์ท้าวเทพกระษัตรี และท้าวศรีสุนทร ที่ตั้งตระหง่านจนถึงทุกวันนี้ ภูเก็ตไม่ได้มีดีแค่ทะเล แต่รสชาติอาหารของที่นี่คือ ความทรงจำบนปลายลิ้น หมี่ฮกเกี้ยน เส้นเหลืองเหนียวนุ่ม ผัดกับซีฟู้ดเข้มข้น โรยกระเทียมเจียว กินกับพริกน้ำส้ม สูตรจีนฮกเกี้ยนแท้ๆ โอเอ๋ว ของหวานเย็นๆ ทำจากกล้วยน้ำว้า ผสมวุ้นกับน้ำแข็งใส ใส่ถั่วแดงและเฉาก๊วย หวานชื่นใจกลางแดดภูเก็ต หมูฮ้อง หมูสามชั้นตุ๋นกับเครื่องเทศจีน ซอสเค็มหวาน รสกลมกล่อมจนใครกินก็ต้องอึ้ง โลบะ ของทอดรวมสไตล์จีน มีทั้งเครื่องในหมู ไส้ทอด กุนเชียง กินกับน้ำจิ้มเข้มข้น ขนมจีนภูเก็ต เส้นขนมจีนเหนียวนุ่ม เสิร์ฟกับน้ำยาปู น้ำยากะทิ และผักสดแบบภูเก็ตแท้ๆ อาหารเหล่านี้สะท้อนความเป็นกระทะโลหะคนจีนโพ้นทะเล ซึ่งผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยได้อย่างลงตัว นอกจากอาหารอร่อยแล้ว ถ้าคุณมาภูเก็ต คุณจะพลาดไม่ได้กับ 5 แหล่งท่องเที่ยวนี้ 1. หาดป่าตอง แพทองบีช ตั้งอยู่ทางตะวันตกของภูเก็ต เป็นหาดยอดนิยมมากที่สุด ชายหาดโค้งยาวประมาณ 3 กิโลเมตร น้ำทะเลใส หาดทรายละเอียด กิจกรรมหลากหลาย เช่น เจ็ตสกี บานาน่าโบ๊ท พาราเซลลิง ศูนย์กลางของแหล่งบันเทิงยามค่ำคืน เช่น ถนนบางลา ใครที่ได้มายืนกลางหาดป่าตองในยามเย็น เสียงคลื่นกระทบฝั่งปะทะกับเสียงดนตรีจากร้านเบียร์ริมถนน มันคือจังหวะของชีวิต ที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องมีจังหวะของตัวเอง มีช่วงเวลาที่ป่าตองเงียบงัน เมื่อตอนวิกฤตโควิด ร้านค้าปิด นักท่องเที่ยวหาย น้ำทะเลนิ่งเหมือนใจคน แต่วันนี้เธอกลับมายิ้มได้อีกครั้ง 2. แหลมพรหมเทพ แหลมพรหมเทพ ที่สุดของพระอาทิตย์ตกที่ทำให้คนหลายคนตัดสินใจรักภูเก็ต ตั้งอยู่ปลายสุดทางใต้ของเกาะภูเก็ตที่อำเภอราเวย์ เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย มีทางเดินชมวิวบนหน้าผาสูง มองเห็นเกาะแก่งเบื้องหน้า บริเวณใกล้เคียงมีประภาคารกาญจนาภิเษกและศาลเจ้าพ่อพรหมเทพ เมื่อดวงอาทิตย์กำลังจะตกดิน คนที่เคยมองจ้องฟ้ากลับรู้ว่า บางครั้งความงามที่สุดของวันคือตอนที่มันกำลังจะจบ เหมือนความรักบางครั้ง ยิ่งใกล้ลาจึงยิ่งรู้สึกมากเป็นพิเศษ ชื่อพรหมเทพมาจากความเชื่ออินเดีย สื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์ทำให้ที่นี่มีพลังทั้งในแง่วิวและจิตวิญญาณ เมืองเก่าภูเก็ต เมืองที่ถ่ายรูปสวยทุกมุม และเก็บความทรงจำไว้ทุกซอย อยู่กลางเมืองภูเก็ต เช่น ถนนถลาง ถนนดีบุก ถนนเยาวราช อาคารสไตล์ชิโนโปรตุกีสสีพาสเทล สร้างมาตั้งแต่ยุคบูมเหมืองแร่ มีคาเฟ่ พิพิธภัณฑ์ ร้านของเก่า และวัดจีนเก่าแก่ ทุกสุดสัปดาห์มีถนนคนเดินลาดใหญ่คึกคักมาก เดินในเมืองเก่าภูเก็ต เหมือนย้อนเวลากลับไปเมื่อ 100 ปีก่อน บ้านทุกบ้านมีเรื่องเล่า หน้าต่างทุกบานมีความทรงจำ กลิ่นหอมจากร้านขนมอบเก่า ผสมกับเสียงหัวเราะเด็กๆ มันคือชีวิตที่มีวิญญาณอยู่ในอิฐทุกก้อน หลายอาคารเคยจะถูกทุบทิ้งในยุคสมัยใหม่ แต่คนท้องถิ่นรวมตัวกันอนุรักษ์ไว้ จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก วัดฉลองหรือวัดชัยธาราราม ศูนย์กลางศรัทธาและหัวใจของคนภูเก็ต ตั้งอยู่ทางใต้ของเมืองภูเก็ต ใกล้ถนนเจ้าฟ้า วัดที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของภูเก็ต ประดิษฐานหลวงพ่อแช่ม พระเกจินามดังในยุคปลายรัตนโกสินทร์ มีเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากศรีลังกา ทุกครั้งที่คนภูเก็ตเจอปัญหา พวกเขาจะมาที่นี่ จุดธูปขอพรหน้าหลวงพ่อแช่ม ไม่ใช่เพื่อให้ปาฏิหาริย์เกิด แต่เพื่อให้ใจกล้าพอที่จะก้าวต่อไป ตอนสงครามยอนากกกับมาลายู คนที่คุมสถานการณ์ไว้ได้คือหลวงพ่อแช่ม ท่านไม่ได้สู้ด้วยอาวุธ แต่สู้ด้วยคำสอน และธรรมะที่สงบได้ยิ่งกว่ากระบี่ 5. หมู่เกาะพีพี เกาะเฮ เกาะไข่ ดำน้ำลึกเห็นใจตัวเอง ดำน้ำตื้นเห็นปลากลาตูน ใช้เรือสปีดโบ๊ทจากภูเก็ต ใช้เวลาประมาณ 30-45 นาที เกาะพีพี โดยเฉพาะอ่าวหมาหยา เคยเป็นฉากในหนังเรื่อง The Beach น้ำทะเลใส ปะการังสวย เหมาะแก่การดำน้ำทั้งลึกและตื้น เกาะเฮและเกาะไข่ เหมาะแก่การพักผ่อน เล่นน้ำ ถ่ายรูป เมื่อคุณดำน้ำในทะเลอันดามัน คุณไม่ได้แค่เห็นปลา แต่คุณจะได้ยินเสียงเงียบของหัวใจ มันคือช่วงเวลาที่โลกหยุดหมุน แล้วคุณได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง อ่าวหมาหยาเคยถูกปิดเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศ ปัจจุบันเปิดให้เข้าเที่ยวแบบจำกัดคน เพื่อคงความงามไว้ให้ลูกหลาน เมื่อคุณได้ฟังทั้งหมดนี้แล้ว คุณจะเห็นว่าภูเก็ตไม่ใช่แค่ที่เที่ยวทะเล ไม่ใช่แค่เมืองสวย แต่ภูเก็ตคือเรื่องราวของความกล้าหาญจากอดีต ความหลากหลายของวัฒนธรรม ความกลมกล่อมของอาหาร และความงามที่ทำให้คนทั้งโลกหลงรัก หากคุณกำลังเหนื่อยจากชีวิต ลองไปยืนริมทะเลที่แหลมพรหมเทพแล้วบอกกับตัวเองว่า ชีวิตเราอาจไม่ได้ง่ายเหมือนคลื่นที่ซัดฝั่ง แต่ถ้าเรามีหัวใจแบบคุณมุกคุณจันทร์ ไม่ว่าอะไรจะมา เราก็จะยืนหยัดได้ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวจากไข่มุกแห่งอันดามัน จังหวัดภูเก็ต ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดของดีของจังหวัดต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้ ทีมงานก้าวทันโลกก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในจังหวัดถัดไป สวัสดีครับ